คลิปนี้ เอาถ่านมาลองครับ หลังจากที่ผมได้ปรับปรุงถ่านให้เป็นถ่านคาร์บอนถ่านแข็งนะครับ เปลวไฟมันจะออกสีนี้ครับ มันสวยครับเปลวไฟเนี่ยมันจะออกสีนี้ครับ เขาจะกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆแล้วก็ นานครับกว่าจะหมด นี่ขนาดก้อนเล็กๆนะครับ เปลวไฟแบบนี้เนี่ยครับผมเนี่ย เป็นถ่านคาร์บอนที่ว่าผม ปรับปรุงระบบเผาใหม่ทั้งหมดนี่ครับ มันจะเป็นออกสีอย่างนี้ครับนี่ เปลวไฟ ใครจะกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับมันก็จะแดงตลอดเนี่ยนี่ครับ ถ่านที่ผมเอามาลองนี่มันจะมีค่าต่ำแบบค่าติดโอห์มแบบค่าที่ สะอาดที่สุดนะครับเนี่ยผมที่เอามาลองนะ ตอนนี้ผมจะวัดค่าดูแล้วว่าเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมองเห็นไหมครับ อาจจะมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมจะวัดค่าดูแล้วก้อนนี้เท่าไหร่ มาวัดก้อนนี้เอาก้อนนี้ก่อน นะครับ วัดค่าดูเท่าไหร่นะ นี่ครับ มันได้อยู่ที่ 1.5 1.4 โอห์มครับ นี่ครับเป็นถ่านที่สะอาดที่สะอาดมากครับถ่านนี้นะ ถ่านมันแข็งตรงนี้ครับแล้วก้อนนี้ 1.6 ครับเขียวมา เนี่ยผมเอาถ่านนี้มาลองครับวันนี้หลังจากที่ผมได้ปรับปรุงคุณภาพถ่านมาแล้วนะ ดูก้อนนี้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยววัดดู อันนี้มัน2.2 โอห์ม 2.2 ก้อนนี้ครับขนาดก้อนนี้ ดูก้อนเล็กๆก้อนนี้นะเท่าไหร่ครับก้อนเล็กตัวนี้ อันนี้ถามมาทดลองเฉยๆครับมันมาทดลองหลังจากที่ผม เผานะครับ อันนี้มันอยู่ที่ 1.0 นี่ครับมันเป็น 1.0 ครับนี่ 1.0 ครับ ถ่านแบบ ที่สะอาดที่สุดนะสะอาดมากครับถ่านเนี่ย ก้อนนี้เท่าไหร่ 3.9 มันก็แล้วเนาะมันจะต่ำกว่า4นะครับมันต่ำกว่า4โอห์มครับ ก้อนนี้เท่าไหร่ 1.5 อ๋อนี่ 1.5 ครับ 1.5 นี่นะครับมันเป็นถ่านที่สะอาดมากครับ ถ่านคาร์บอนนะครับเนี่ยครับ มันเป็นถ่านที่สะอาดครับ มันเผาด้วยความร้อนสูงมันก็เป็นถ่านคาร์บอนนะถ่านที่นำไฟฟ้าได้ครับ ก้อนนี้2.8ทั้งหมดเลยครับสะอาดทั้งหมดทุกก้อนนะครับ ไม่ใช่ว่าถ่านไม่ดีนะดีทั้งหมดนะครับแต่ว่าวันนี้ผมอยากทดลองเฉย เราอย่าว่าถ่านคุณภาพอย่างนั้นอย่างนั้นไม่ใช่ไม่เราอย่าไปตีความอย่างนั้นครับตอนนี้ผมทดลองเฉยหรอกอยากทดลองให้รู้ว่ามันเป็น มิติใหม่ของเตาซูเปอร์ซันสามารถเผาถ่านให้เป็นถ่านคาร์บอนได้ครับตอนนั้นเอง ครับ ครับนี่ครับก้อนนี้ นะครับเท่าไหร่นะ 2.6 2.3 โอห์ม เนี่ยเตาซูเปอร์ซันสมัยนี้ตอนนี้เขาพัฒนาไปขนาดนี้นะครับ เราสามารถพัฒนาให้เผาเป็นถ่านแบบนี้ได้ครับ ใช่ก้อนนี้ก้อนเล็กๆนี่ครับก้อนเล็กๆเนี่ย มันอยู่ที่ 1.2 1.1 โอห์ม นี่ครับเนี่ย ครับก้อนนี้ 4.5 ก้อนเล็กๆนี้ 3.8 นี่ครับ นี่ผมวัดโอห์มได้ตอนที่ผมเอาลองเผานะ มันจะเป็นถ่านครับว่ามันแข็งครับดูครับเปลวไฟมันจะขึ้นแบบนี้ครับมันจะขึ้นแบบนี้นะเปลวไฟ เขาจะกินไปเรื่อยๆครับกินไปเรื่อยๆครับนี่เปลวไฟเขา ครับเนี่ย มันจะเป็นสีสวยครับเปลวไฟ มันจะไม่แบบ ขึ้นทีเดียวหมดอ่ะมันจะไปอย่างเงี้ย คือพูดง่ายๆคือว่ามันนานนะครับกว่าจะหมดอ่ะ มันนานมากครับนาน มันเผาได้นานมากครับถ้าเป็นถ่านแข็งเนี่ย ครับ นี่ครับ หลังจากที่ผมปรับปรุงเตาซูเปอร์ซันให้เป็นมาเผา เป็นถ่านคาร์บอนได้ครับนี่ครับ เนี่ยวันนี้ผมมาทดลองครับมาทดลองดูว่า ถ่านคาร์บอนกับถ่านนู้นมันจะแตกต่างกันไหมผมอยากรู้ผมอยากเรียนรู้เฉยๆครับไม่ใช่ว่าเราจะว่าถ่านตัวนี้ดีไม่ใช่ครับ ดีหมดทุกก้อนอ่ะดีหมดทุกอย่างถ่านนั่นแหละถ่านตั้งแต่บรรพบุรุษของเราเผามานั่นแหละ แต่ว่า นี่มันเป็นมิติใหม่ของการที่ เอาเตาซูเปอร์ซันมาเผาให้เป็นถ่านคาร์บอนได้ครับนี่ครับนี่ครับ เปลวไฟครับ เพราะว่ามันเผาด้วยความร้อนสูงมากครับสูงมาก นี่ครับ เนี่ยเปลวไฟเขาแบบนี้เลยครับ เนี่ยผมอยากลองดูเฉยๆครับอยากลองดู ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ครับนะครับผมอันนี้มันเป็นความรู้ของเราเองครับเราได้ศึกษาไปด้วยครับ ศึกษาไปด้วยไม่ใช่ว่าเราจะมา ว่าถ่านตัวนี้ดีถ่านนี้ไม่ดีถ่านมันดีหมดนะครับถ่านนี้หมดแต่ว่าความแตกต่างของมันจะมีบ้างเท่านั้นแหละ มีค่าถ้าว่าจริงๆค่ามันจะแตกต่างกันอยู่ นะเพราะว่ามันเป็นการทดลองเผา เตา200ลิตร เตาซุปเปอร์ซันครับเตาซุปเปอร์ซันสามารถ ทำให้เป็นถ่านคาร์บอนได้ครับเนี่ยครับมันเป็น มิติใหม่ของเตาครับ คือว่าเตามันจะพัฒนาไปเรื่อยๆครับพัฒนาไป ให้เป็นถึงจุดสูงๆนะครับผม ถ่านเราใช้ได้หมดครับตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดของเราเผาเตาดินเผาแกบ เผาเอาน้ำดับแบบนั้นก็ใช้ได้หมดครับใช้ได้หมดครับถ่านมันดีทั้งหมดถ้าเป็นถ่านเราดีครับนะ แต่ว่า ถ่านนี้มันจะ คือว่าพัฒนาถ่านจากตรงนั้นมาให้เป็นถ่านแข็งเฉยๆครับผม ว่าเราจะทำยังไงได้ เราหาวิธีเตาซูเปอร์ซันนี่เราหาวิธีมาเผาเป็นถ่าน เผาให้เป็นถ่านคาร์บอนได้ครับเป็นถ่านที่นำไฟฟ้าได้ มันก็ดีนะครับมันคือว่า มันดี <coughs> ต่อการศึกษานะครับศึกษาครับ ดีมากครับนี่เปลวไฟเขาจะกินเงี้ยกินไปเรื่อยๆครับเขาจะไม่เร็วหมดเร็วนะเขาจะมันอยู่ได้นานมากครับถ่านนี้ อยู่ได้นานมากครับดูนะ ไฟก็สวยดีครับนี่อันนี้มาทดลองเอาคลิปนี้มาทดลองครับผม ทำคลิปทดลองถ่านดู ครับนี่เป็นถ่านนะนี่ครับนี่เป็นถ่าน เอามิเตอร์มาวัดด้วยวัดค่าก่อนแล้วก็เผาดู ว่าความแตกต่างมันจะเป็นยังไงบ้าง เราก็ไม่เคยรู้ครับว่าถ่านคาร์บอนเป็นไงนะ พอดี เราก็ได้เรียนรู้หา <coughs> เรียนรู้ใน YouTube บ้างมาทำถ่านคาร์บอนเผาดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ มันก็ออกมาดีครับออกมาดีมากครับ สวยไฟสวยครับไฟ นี่ครับไฟสวยมากครับเนี่ย นานมากครับนานกว่าจะหมดครับผม ขอบคุณครับที่รับชมครับผม